สวัสดีค่ะ ขออนุญาตไม่เปิดจอนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้
รัชกรก็เป็นนักศึกษาวิชารามปีที่หนึ่งนะคะ ก็ติดตามเอ่อเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมออนไลน์มาตั้งแต่รุ่นสองถึงรุ่นเก้านะคะเอ่อตอนนี้อาศัยอยู่ที่กรุงเทพ วันนี้มีปัญหาของน้องสาวนะคะ แต่ก็กระทบถึงตัวเองด้วย อยากจะอยากจะขอปัญญานิดนึงค่ะ พอดีว่าน้องสาวเขาเพิ่งจะเอ่อเพิ่งจะตั้งครรภ์น่ะนะคะ เป็นลูกคนแรกอะค่ะ น้องสาวอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ทราบตอนอายุครรภ์ประมาณห้าอาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
ว่าเขาบอกว่าเหมือนกับประจำเดือนไม่มา แล้วก็เลยลองซื้อมาตรวจดู แล้วใช้ใช้ชุดตรวจอะนะคะ ชุดตรวจครรภ์ก็พบว่าเหมือนกับเอ่อตั้งครรภ์นะคะ
ค่ะ
น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ห้านะคะ
อืม
แล้วก็เขาก็เขาก็บอกว่าเขาก็พยายามระวังตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แต่ก็เคยเตือนเขานะคะว่าต้องตอนนี้ต้องระวังเรื่องอาหารการกินแล้วนะ เพราะปกติเขาก็จะเป็นชอบคนชอบทานเนื้อสัตว์แล้วก็ทานรสจัดค่ะ ก็ยังตอนช่วงที่รู้แล้วเนี่ยก็ยังเห็นเผลอทานรสจัดอยู่ ก็ยังบางทีก็แบบเผลอกินสุกี้ก็ได้ผักๆแต่ยังจิตใส่น้ำจิ้มเยอะอะไรแบบนี้คราวที่แล้วเคยมาถามมาถามครั้งหนึ่งนะตอนที่เขาไปตรวจแล้วเพราะว่าเอ่อยังไม่มีชีพจรนะคะ อายุครรภ์ได้เอ่อหกสัปดาห์นะคะ ยังไม่เห็นชีพจรหัวใจ ทีนี้พอหลังจากที่มาปรึกษาทางหมู่มิตรดีที่ห้องสายด่วนสุขภาพเนี่ยนะคะ ก็ไปเอ่อบอกให้น้องเขาว่าก็ทำใจทำใจให้สบาย ถ้าเกิดว่าเขาจะมาเป็นลูกเรา เดี๋ยวเขาก็โตเองแหละ ตอนนี้เราก็พยายามกินอาหารที่มีประโยชน์ ให้เขาจะได้โตเร็ว เขาก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง คุณหมอก็พบชีพจรน่ะนะคะ แต่พอก็พอดีตอนนี้ก็ติดตามคุณหมอก็ตรวจติดตามอาทิตย์ละครั้งให้ไปดู วันนี้เขาไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากตอนแรกๆเขาก็บอกว่าเหมือนออกเหมือนคล้ายๆจะเป็นประจำเดือนนะคะ ก็เลยก็เลยไปที่ว่าจะไปหาคุณหมอดูว่าทำไมถึงมีเลือดออกเหมือนประจำเดือนนะคะ แล้วก็ผ่านไปหนึ่งวันก็เหมือนกับเลือดก็ก็แห้งอะนะคะ ก็เหมือนกับหมดประจำเดือนนะคะ แล้วพอไปตรวจแล้วคุณหมอก็พบว่าเออไม่มีชีพจรหัวใจแบบที่เคยพบคราวก่อนนะคะ คุณหมอก็เลยคิดว่าตอนนี้ก็อายุก็เจ็ดสัปดาห์แล้วถ้าไม่มีชีพจรหัวใจแบบที่เคยเห็นคราวที่แล้วก็น่าจะต้องยุติการตั้งครรภ์แล้วก็อาจจะต้องนัดให้ให้เอ่อขูดออกอะค่ะ
อืม
น้องเขาก็เสียใจนิดนึงอะนะคะ ก็คือปลอบใจเขาไปว่าไม่เป็นไรถ้าคราวนี้เอ่อร่างกายเราอาจจะยังไม่พร้อม เดี๋ยวถ้าตั้งใจจะมีก็ลองเตรียมความพร้อมดู เดี๋ยวพี่ช่วยปรับสมดุลเตรียมความพร้อมร่างกาย แล้วก็บอกให้เขามาใหม่นะ ทีนี้ก็เลยจะมาขอปัญญานะคะ ว่าจะไปเอ่อ <laughs> ไปแก้ทุกข์ใจให้น้องสาวยังไงดีอะคะ
พี่น้องท่านใดนะคะ จะช่วยคุณรัชกรนะคะ ให้ ปัญญาเรื่องเรื่องนี้อะค่ะ เพื่อที่จะไปพูดกับน้องสาวอะค่ะ พี่เมย์ช่วยได้ไหมคะพี่เมย์
จริงๆถ้าถ้าไม่มีถ้าถ้าตรวจไม่พบชีพจรแล้วค่ะก็ก็คือก็น่าจะต้องทำตามคุณหมอบอกนะคะแต่ส่วนของทางแพทย์วิถีธรรมเองเนี่ยค่ะ ก็คือ <coughs> ก็คือก็ปรับสมดุลเนาะเราก็เราก็ปรับสมดุลร่างกายตัวเองเพื่อให้เรา เรามีความแข็งแรงอะค่ะ บางบางครั้งนะคะในในในการที่ ก็คือถ้าเราตรวจตรวจไม่พบชีพจรก็คือตัวจะเรียกว่าตัวอ่อนเนาะอ่าที่ที่ไม่ไม่มีความพร้อมอะค่ะเขาก็จะจะหลุดออกมาเองอะค่ะมันเป็นความพร้อมทางด้านด้านร่างกายของของแม่เนาะบางทีแม่อาจจะไม่พร้อมบางทีตัวอ่อนก็อาจจะไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราคิดในทางที่ดีนะคะก็คือถ้าถ้าไม่มีความพร้อมอะค่ะก็คือก็คือเขาเขาหลุดออกไปก็คือก็ให้ให้เขามาใหม่เมื่อเมื่อเมื่อเขาพร้อมอย่างเงี้ยค่ะเพราะไม่อย่างนั้นก็จะมีปัญหาเนาะมันจะเป็นการตั้งครรภ์ที่ไม่สมบูรณ์นะคะก็เราก็ทำได้ แค่ว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะดูแลตัวเองนะคะปรับสมดุลดีๆปรับอาหารแล้วก็ออกกำลังกายนะคะเมื่อเมื่อเรามีร่างกายที่แข็งแรงนะคะลูกต่างๆก็จะแข็งแรงไปด้วยอะค่ะแล้วเราก็เพิ่มศีลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ถึงมันมันก็จะ ทำให้ทุกอย่างนะคะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ มีพี่น้องท่านใดจะเพิ่มเติมไหมคะ
มีน้องออนค่ะ
ค่ะเชิญได้เลยค่ะ
คารวะอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเดินธรรมมา ค่ะ ก็คือ <laughs> เราก็ ไม่อยากให้สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเราเนาะพอเกิดสิ่งที่ไม่ดีเราก็รู้สึกเสียใจ ทีนี้ฟังจากที่คุณเล่าก็คือ น้องก็ยังทานเนื้อสัตว์อยู่ใช่ไหมคะ ก็เป็นโอกาสดีนะที่ว่า น้องเขาก็จะได้มาเรียนรู้ นะคะ เกี่ยวกับการเพิ่มศีลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องเขาได้เรียนรู้แพทย์วิถีธรรมบ้างหรือเปล่าคะ
น้องเขาก็ยังไม่ได้ลงคอร์สออนไลน์นะคะ แต่เขาก็ได้ยินรัชกร ฟังอยู่ทุกวันนะคะ ก็มีมีโอกาสได้ผ่านหูบ้าง
ค่ะ
ก็เคยเอ่อ ชวนเขาแล้วเหมือนกันค่ะว่าอาจจะต้องปรับสมดุลโดยการลองทานมังสวิรัติล้างเหมือนล้างพิษดู แต่แต่ก็ยังยังอาจจะยังไม่คุ้นชินนะคะ
คือ
ก็เลยยังไม่ได้ปฏิบัติตาม
ค่ะ ก็ เป็น เรื่องบางทีมันก็เป็นเรื่องที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เนาะคะมันเป็นเรื่องของวิบากดีร้าย ที่มันจะสามารถที่จะแต่ถ้าเราคิดไปในทางที่ดีนะคะทางที่ดีก็คือถ้าเด็กไม่สมบูรณ์เนี่ย อ่ามันก็ดีบางทีมันอาจจะดีกว่าที่เขาเกิดไปในทางนั้นน่ะนะคะหมายถึงว่า ถ้าเขาเกิดมาอาจจะพิกลพิการอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแย่ยิ่งกว่าอีก นะเราก็ถ้าเราคิดในทางที่ดีนะคะก็คืออันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการปลอบใจและให้กำลังใจแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นการ ได้เห็นวิบากดีร้ายนะคะว่าเขาควรจะได้เรียนรู้เลยว่าเออการที่เราสูญเสียขนาดเราสูญเสียแค่นี้นะ เรายังเสียใจขนาดนี้แต่ทีนี้ถ้าเรากินเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ เขาเป็นชีวิตแล้วนะเขามีชีวิตแล้วแล้วเราก็ฆ่าเขาเพื่อที่จะมาเป็นอาหารของเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งร้ายกว่าอีกนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เขาได้เพิ่มศีลแล้วก็ได้มาสะท้อน สิ่งถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะมันก็จะทำให้เขาได้ สำนึก และความเมตตาที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะเข้าใจในธรรมะมากขึ้น ก็เป็นไปได้นะคะก็เป็นเรื่องของการ การ ที่เราจะต้องเผชิญแล้วก็ยอมรับในเรื่องของวิบากกรรมนะคะ ค่ะออนออนก็เป็นกำลังใจให้ประมาณนี้นะคะค่ะมีพี่น้องจะให้กำลังใจเพิ่มค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กราบขออาจารย์ครับ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ เจริญธรรมครับคุณรัชกรเนาะผมก็คิดว่าคงได้พูดคุยกันครั้งหนึ่งแล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเราก็ตรวจสอบอยู่แล้วว่าใจของเราเนี่ยคนที่ดูแลเนาะซึ่งเป็นน้าเป็นพี่นะ เราใจเราเป็นความสบายไม่สบายใจเราก็ตรวจสอบของเราเป็นอย่างแรกเลยเพราะเราก็รู้ว่า ร่างกายของคนเราบางทีเนี่ยเมื่อร่างกายเราไม่สมดุลเนี่ยมันทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงก็ทำให้เราเนี่ย เวลาเรามีอะไรที่มันเกิดขึ้นมามันก็ทำให้ทุกอย่างมันก็ไม่แข็งแรงตามไปเป็นปฏิกิริยาของร่างกายอยู่แล้วนะครับถ้าเราเข้าใจแบบนี้ในคนดูแลนะ ในการปลอบใจของเขาเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า ในการที่คนมีความหวังพัดภาคจากของที่เขาอยากจะเรียกว่าเป็นลูกแล้วจะสุขใจอ่ะเราก็ตั้งความหวังไว้มากเนาะว่าจะต้องเกิด เวลาคนเราตั้งความหวังไว้มากเนี่ยมันก็จะทุกข์ใจก็จะมีเหลี่ยมกังวล ระแวงมากมายที่กลัวจะไม่ได้สมใจนั่นแหละ สิ่งนั้นแหละจริงๆแล้วเนี่ยก็คือความทุกข์ที่ท่านเนี่ยไม่รู้ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายซึ่งอาจจะต้องฟิต ร่างกายให้แข็งแรงกว่านี้หรือว่าปรับสมดุลร่างกายให้แข็งแรงกว่านี้แล้วก็กลับไปมีพัฒนาใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเขาอยากจะมีมากๆเพราะเขายังไม่เข้าใจในบทของคำว่าควรมีหรือไม่มีเนาะเพราะมันเป็นความติดยึดของครอบครัวซึ่งบางทีก็มีอาจจะมีพาเขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีความต้องการระหว่างบุคคลที่เป็นพ่อบ้านด้วยและเป็นแม่บ้านด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ผมเดาเฉยๆนะแต่พูดถึงแล้วเรื่องของใช่ไหมครับอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ไหมครับก็ก็นั่นแหละเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งเขาก็คิดว่าเป็นแบบนั้นอยู่แต่ที่เราเราเราก็แค่ให้กำลังใจคือว่า ถ้ามีอย่างส่วนหนึ่งนะผมเคย ผมเคยเข้าใจว่าเมื่อก่อนเนี่ย เราเคยไม่ติดลูกเราไม่เคยตรวจร่างกายเราแข็งแรงเนาะ แต่ผมก็เลยพอตอนหลังมาเนี่ยใครมาบอกว่ามีท้องนะผมบอกมีไม่ยากหรอก บองน้องชายผมคนหนึ่งก็เหมือนกันน้องเขย กับน้องสาวตอนนี้ไปอยู่อเมริกานะครับปรากฏว่า ไปทำกิฟมาตั้งหลายทีแล้วสองครั้งแล้วโรงพยาบาลชั้นนำด้วยนะปรากฏว่าไม่ติด ไม่ติดผมก็บอกว่าไม่ยากหรอกจริงๆแล้วหนึ่ง เขายังทำร่างกายตัวเขาไม่แข็งแรงโดยทั้งเป็นพ่อและเป็นแม่ด้วย ถ้าสมมุติว่าเรามาปรับพฤติกรรมการกินหรือว่าการตั้งศีลของเราใหม่เนี่ยมันก็เป็นการช่วยท่านอีกทางหนึ่งด้วยนะให้ท่านได้กินถูกลักษณะทำให้ร่างกายท่านแข็งแรงจะกลับไปมีไม่มีอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งละแต่ที่ท่านได้จริงๆแล้วคือตัวท่านน่ะแล้วก็อย่างที่ตะกี้พี่น้องบอกนะครับว่า บางทีเนี่ยที่ผมเจอประสบเองก็คือว่า ไอ้เส้นเลือดไอ้ตัวไข่ฟอเนี่ยของผมนี่ไข่ฟอนะ มีมีชีพจรแป๊บนึงแล้วก็หายไปแต่ไม่เป็นตัวมามันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายซึ่งยังไม่มีจิตวิญญาณซึ่งยังไม่มีจิตใจอยู่แต่ตรงนั้นอาจจะมีแล้วก็ไม่มีเนี่ยเราไม่คาดเดาแล้วกันนะครับแต่ความสูญเสียของเขาเนี่ยมันอยู่ที่เราเข้าใจว่าถ้าสมมุติว่าออกมาแล้วมันออกเข้ามาลูกมันอาจจะเป็นอันตรายต่อแม่ เราอาจจะได้เด็กที่ไม่สมบูรณ์และอาจจะเสียแม่ที่จะต้องขาดจากกับแม่ไปด้วยมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมครับ ก็สมมติว่าเราเป็นอย่างนี้มาเนี่ยยังดีที่เขายังไม่เป็นตัวแล้วเราก็รู้ว่าอาการของสองสามเดือนเนี่ยมันเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยก็ให้ท่านสบายใจตรวจใจดูว่าเออเราเริ่มใหม่ก็ได้แต่พฤติกรรมการกินหรือทำให้ตัวเอลแข็งแรงอ่ะให้มาฟิตร่างกายใหม่แล้วก็ซักซ้อมใหม่ก็ได้นะ แล้วก็ลองไปดูใหม่อีกทีหนึ่งอันนี้ผมพูดแบบ ที่ผมความรู้สึกของความเป็นพ่อเป็นแม่ของคนที่อยากมีลูกนะ แต่จริงๆแล้วเรื่องของวิบากกรรมเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันมีแต่ภาระ
ค่ะ
ขนาดมีแค่เกี่ยวแค่นิดเดียวยังทุกข์เลยใช่ไหมครับถ้ามีทั้งบาททั้งบานมันก็จะทุกข์ใจมากกว่าเดิมมันก็ดึงวิบากร้ายมาตลอดเวลาเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันก็คือความพลัดพรากที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่จริงสรุปจริงๆอีกทีก็คือแต่เราก็ต้องพยายามพลัดพรากออกไปให้ได้เนี่ยนั่นคือความไม่ทุกข์ใจที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าผมก็มีลูกสองคนนะแต่โตแล้วผมก็ฝึกภาคเหมือนกัน ฝึกภาคจนรู้สึกได้ว่าไอ้ความพลัดพรากที่เรามีลูกเนี่ยแล้วกลัวที่เรากลัวลูกจะเป็นอะไรกลัวลูกจะมีอันตรายกลัวลูกจะมีวิบากร้ายกลัวทุกอย่างเลยเมื่อก่อนนี้เราเข้าใจแต่เราไม่เข้าใจในวิบากที่ทุกคนต้องรับแต่มีส่วนหนึ่งที่จะได้รับคือทุกคนที่ได้รับวิบากจะชนจะโชคดีขึ้น เพราะว่าวิบากมันก็จะมีแต่หมดไป แต่มีส่วนหนึ่งที่โชคดีมากอีกคือเรามีหลักของแพทย์วิถีธรรมแล้วเนี่ยคุณราชกรเนาะ คุณราชกรก็จะมีหลักของแพทย์วิถีธรรมมีหลักการที่ท่านให้ทำใจในใจใหม่ด้วยมันเป็นวิบากกรรมดีที่ทำให้ท่านลดความอยากได้อย่างใจมากขึ้นเนี่ยท่านก็จะมีความสุขแต่เราการเวลาเนี่ย
ค่ะ
ท่านใช้ไปก็จะมีแต่หมดไปแต่มันจะหมดไปช้าไปเร็วก็เราก็มีส่วนช่วยท่านด้วยการเอาหลักธรรมของธรรมะอาจารย์นี่แหละเอาไปให้ท่านฟังหรือเอาทบทวนธรรมไปให้ท่านฟังอย่างที่ใช้ลูกชิ่งเอานี่แหละเปิดไปท่านก็คงจะได้ยินบ้างเนาะ นั่นแหละครับ
ค่ะ
เราก็ใช้อย่างนั้นแหละส่วนท่านจะทำใจได้แค่ไหนจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันอยู่ที่ตัวท่านละแต่ทุกครั้งที่ท่านใช้เนี่ยคนดูแลต้องรู้ว่าถ้าท่านทุกข์ท่านทุกข์หนักมากท่านอยากมากนั่นแหละนั่นแหละคือการที่ท่านได้เห็นทุกข์มากขึ้น ถ้าเราช่วยท่านได้ในส่วนที่ช่วยได้ท่านก็จะโชคดีทุกอย่างที่ท่านได้รับกรรมทุกครั้งจะโชคดีทุกครั้งไม่มีอะไรเลว และสำคัญก็ให้ท่านมาดูแลตัวเองใหม่ก็ได้ นะครับเราคุณตอนนี้เขาปฏิปฏิบัติแบบพวกเราหรือเปล่าครับทานอาหารแบบเราหรือเปล่า
ไม่ค่ะก็ทานแบบปกติค่ะแบบ
อืม อ๋อครับอย่างนั้นเราก็มีวิธีการดูแลท่านแล้วเนาะมีวิธีการที่จะพูดในเหลี่ยมโครงโครงรูปของ เอ่อพี่น้องแล้วนะครับอย่างนี้พอจะพอเข้าใจไหม
ค่ะจริงๆช่วงเอ่อตั้งแต่ที่ไปตรวจกลับมาแล้วพอพอพบชีพจรนะคะก็เลยชวนเขาบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยบำรุงก็มีอ่าทำน้ำผักนะข้าวต้มผักอะไรที่ที่ทานกับคุณพ่อคุณแม่รัชกรทานกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ทุกวันตอนนี้ก็ทำเผื่อเขา
อืม
อ่าถ้วยหนึ่งบอกอันนี้ของหลานอ้าวให้ให้แต่ว่าก็ได้แค่มื้อเช้า
อืม อืม
มื้อเดียวแต่ว่าระหว่างกลางวันมื้ออื่นเขาก็ทานปกติของเขาอะค่ะ
โอ้แค่นี้ก็ดีมากแล้วครับผมว่านะเขาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยบอกท่านเลยว่าเออไม่เป็นไรเราก็ตั้งใหม่แล้วก็ตั้งต้นใหม่แล้วก็มาปรับอาหารปรับที่ร่างกายทั้งตัวแม่และตัวพ่อแต่มีอาหารแบบหนึ่งที่เราคิดว่ามันดีแล้วมันแข็งแรงแล้วมีคนประสบความสำเร็จเรื่องความแข็งแรงมาก่อนแล้วส่วนเรื่องจะมีเด็กไม่มีเด็กก็อยู่ในปัจจุบันที่ไปคุยกันออกมาเองนะครับเรื่องนี้ใช่ไหมครับแต่ตรงไหนตัวตัวพ่อตัวแม่อาจจะแข็งแรงกว่านี้คราวหน้าอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะหรือจะเป็นก็ได้แต่เราไม่ได้พูดเผื่อให้ท่านมีความหวังนะครับแต่ให้ท่านแข็งแรงไว้ก่อนก็ดี เด็กจะได้แข็งแรงด้วยเนาะถ้าจะเกิดมาจริงๆอ่ะจะได้ไม่ไม่ต้องมาทุกข์ใจซ้ำอีกต้องมาเลี้ยงลำบากตลอดชีวิตนะเวลาเด็กมีปัญหาหรือว่าไม่ไม่ครบสามสิบสองมีอาการแค่สติอะไรไม่ดีเนี่ยแม่จะทุกข์มากเลยนะผมเคยเจอหลายท่านเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยก็ดีแล้วผมว่าก็ดีมากที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ
เนาะก็ลองคุณราชกรลองดูแล้วกันนะเราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยนี่แหละสำคัญคนดูแลต้องวางใจนะ
ค่ะ
ต้อง <laughs> คนดูแลจะทุกข์ใจก่อนนะ
ดูแลก็รู้สึกร้อนๆขึ้นมาร้อนใจขึ้นมา
<laughs> อ่ะดีนะครับก็คนดูแลก็ตรวจสอบดูว่าเราก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยในเรื่องของร่างกายนี่แหละส่วนจิตใจเนี่ยเราก็มีหลักการของแพทย์วิถีธรรมอยู่แล้วส่วนเรื่องการปลอบโยนเนี่ยก็อยู่ที่คุณราชกรจะให้กำลังใจไปทางไหนก็ได้แต่ถ้าคนป่วยที่เป็นแม่อายุสี่สิบเอ็ดสบายใจที่สุดก็ถูกศีลที่สุดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ ก็อย่าไปทำอะไรท่านทุกข์ใจตอนนี้ เดี๋ยวพูดเสียดายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็อยู่ที่เรา นะครับ
ค่ะ
นะบอกว่าได้ประเด็นแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปผมว่าร่างกายแข็งแรงเนี่ยมันจะทำให้มีลูกไม่ยากแต่น้องผมก็โชคไม่ดีเขาไม่มาเอาทางนี้เหมือนกัน
ค่ะขอบ
ทุกวันนี้ก็เลยไม่มีลูกเลย <laughs> ก็โชคดีของเขาเหมือนกันเนาะ
ค่ะก็ยัง
อ่าครับ
ยังเสนอเขาว่าถ้าเดี๋ยวให้ให้ให้ตั้งสติแล้วก็ดูถ้าอยากอยากจะมีลูกจริงๆก็ต้องเตรียมร่างกายให้แข็งแรงเพราะว่าอย่างครั้งนี้เนี่ยก็บังเอิญบังเอิญคือเขายังไม่ได้เตรียมความพร้อมร่างกายแต่ว่าบังเอิญมี มีมาโดยที่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมล่วงหน้าไงค่ะ
อืม
ก็เลยบอกเขาว่าถ้าถ้าคราวนี้อ่าร่างกายมันอาจจะยังไม่ไม่พร้อมที่จะพัฒนาลูกขึ้นมาก็ให้เตรียมความพร้อมใหม่
อืม
เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยปรับสมดุลอย่างราชกรกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ทานกันมาตั้งแต่เดือนตุลาใช่ไหมคะตั้งแต่เรียนรู้แพทย์วิถีธรรมก็ทาน ทานมังสวิรัติ แล้วก็แต่ก็ยังมีปรุงอร่อยบ้างเพราะว่าคุณพ่อแม่เขายังยังต้องติดรสชาตินิดหน่อย
อืม
แต่ก็รู้สึกถึงความแข็งแรงของสุขภาพตัวเองด้วยอะค่ะจาก
โอ้ โอ้
น้ำหนักก็ลดลงแต่ว่าก็ก็เบากายมีกำลังนะคะ
โอ้ดีมากเลยครับเริ่มเป็นอุปถากที่ดีแล้วด้วยจำใจไร้ทุกข์แล้วก็ไม่บังบีบังคับใครละอันนั้นผมว่าเป็นอุปถากที่ดีที่สุดแล้วเริ่มเข้าอยู่ในศีลแล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้คุณรัชกรเนาะ แล้วก็ลองตรวจสอบดูแล้วก็มาถามกันอย่างนี้แหละดีมากแล้วครับเอาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทั้งคนดูแลและคนเป็นแม่ที่สูญเสียด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาครับเชิญเลยครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะน้องป้อม
ครับผม
ค่ะ ต่อไปนะคะผู้ที่จะมาแนะนำค่ะป้ายานางเชิญค่ะ
ค่ะ กราบคารวะอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมสวัสดีพี่น้องทุกท่าน สวัสดีคุณรัชกร
สวัสดีค่ะป้ายา
ได้ได้เจอได้เจอเอ่อเขาเรียกว่าผู้ดูแลเนาะผู้ดูแลด้วยความด้วยความจริงใจอย่างคุณรัชกรป้าแอนก็ป้าน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดี เอ่อ คือเรื่องอย่างนี้เรื่องการอยากมีลูกเนี่ยป้าป้านางเข้าใจเนาะเข้าใจมนุษย์ ที่แต่งงานแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการสิ่งนี้แหละค่ะบางทีมันมีปัจจัยหลายอย่างตัวเองอาจจะยังไม่อยากมีเดี๋ยวก็แม่ยายพ่อตาอยากจะมีอะไรก็ แล้วแต่นะ มันปัญหาจิปาถะนะคะ ถ้าถามว่าแพทย์วิถีธรรมเราก็ไม่ได้แนะนำนะ ว่าการมีลูกนี่เป็นสิ่งที่ที่ที่ดีที่สุด มันมีมันมีสิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือการที่อยู่กันแบบสามีภรรยาก็แบบอยู่กันแบบเพื่อนอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าคงไปจะไปถึงขั้นนั้นไม่ได้มั้งในกรณีที่เป็นคนอื่นที่ยังไม่เข้าใจแพทย์วิถีธรรมนะคะ มีอันนึงที่เป็นตัวช่วยก็คือถ้าจำเป็นจริงๆก็ให้เราจะมีคลิปตัวอย่างของคุณเตือนนะคะคุณเตือนเนี่ยเขาเขาไม่สบายอยู่นะคะเป็น เอส แอล อี อยู่แล้วก็ตั้งครรภ์อยู่ด้วยโอกาสจะหลุดเนี่ยมีแน่นอนเพราะฉะนั้นการการที่เขาพยายามประคองเอ่อ ตัวเขาเองด้วยศาสตร์ยาเก้าเม็ดได้อย่างสม่ำเสมอแต่ป้านางก็ไม่ได้ไม่ได้มั่นไม่ได้ ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าต้องใช้ใช้วิธีนี้แล้วจะดีเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องวิบากของคนเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าเราจะพูดกับคนที่ยังไม่เข้าใจคำว่าวิบากเนี่ยมันก็คงจะพูดยากนะแต่ว่าถ้าท่านต้องการจะดูตัวอย่างก็ก็เดี๋ยวขอคลิปกับทาง ทางผู้จัดนะคะเขาจะมีตัวอย่างของคุณเตือนนะคะนะคะเอาไปให้ท่านดูแล้วก็ส่วนที่ท่านจะพิจารณายังไงก็ก็แล้วแต่เนาะท่านจะเอาวิธีการของเราก็ได้ไม่มีวิธีการของเราก็ได้แต่อย่างน้อยนะคุณรัชกรก็ได้ทำตัวอย่างที่ดีให้ดูนะคะก็ถือว่าได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วล่ะ ถ้าอุตส่าห์เอาตัวอย่างไปให้ดูแล้วก็ยังไม่ได้ทำตามอะไรเงี้ยก็ต้องวางใจก็อย่างนั้นว่าชีวิต ถึงถึงเราจะเป็นพี่น้องที่ท้องเดียวกันมาเป็นพ่อแม่ เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นลูกเป็นแม่กันลูกกัน ก็เราไม่ไม่มีไม่มีไม่มีสิทธิ์จะไปบงการชีวิตของแต่ละคนได้เพียงแต่ทำให้ดีที่สุดให้เขาดูแค่นั้นเองส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันแต่ละคนก็มีวิบากที่ต่างกันในการมาเกิดอยู่ในท้องเดียวกันอยู่แล้วนะคะโอเคค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอขอขอ ยินดีด้วยที่คุณรัชกรเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างน้อยก็ถึงไม่น้องไม่ได้เนี่ยคุณรัชกรก็ได้สิ่งนี้แล้วนะคะมันก็เป็นสิ่งที่เป็นกุศลค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ก็ขอแนะนำแค่นี้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณป้ายานางมากค่ะค่ะคุณรัชกรพอที่จะนำคำแนะนำต่างๆของพี่น้องจิตอาสาเนี่ยไปปฏิบัติได้หรือยังคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นนะคะ ที่ได้รับพลังจาก คุณรู้แล้วก็หมู่มิตรดีนะคะ เมื่อกี้ก็ลืมขอกราบคารวะอาจารย์หมอเขียว แล้วก็กราบคารวะคุณรู้แล้วก็หมู่มิตรดีทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอีกหนึ่งแรงค่ะ